นี่ค่ะ ชื่นชมของตัวเองอยู่นะคะ
ไหม้ค่ะวันนี้
อะไรนะครับ
วันนี้งานไฟไหม้อะค่ะเจบอม
งานไม่ใช่งานไฟไหม้ฮะงานไฟดับครับหม้อแปลงระเบิดแต่เช้าฮะ
หรองั้นวันนี้ก็ถ่ายไม่ได้แล้วดิ กลับบ้านกันไหม
ไม่ครับผมอยากถ่ายละครครับ
ถูก
บอมบ์ธนินเหรอ
เฮ้ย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 ตัวจริง
ในห้องบล็อกเกอร์
ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะตัวจริงตัวจริง
ทำไมอะละครมันดราม่าเหรอ
ตัวจริงตัวจริง
อยู่กับพระเอกคนใหม่วันนี้ตอนแรกเลยจ้าตอนแรกปะ
ก็ก็ไม่ใหม่นะตอนที่สองแล้ว
เอาตอนนี้สองแล้วจ้า
ที่ทำครับ
ฝากเลยจ้า
สุดยอดมากน่ารักมากเลย
น่ารักจ้าบอยปกรณ์น่ารักจ้า
บอมบ์ธนิน
เฉยๆจ้า ไปขี้ค่ะ พี่บอมบ๊ายบายค่ะ เลิกกองเที่ยงคืนน่ารักมากค่ะ